ขอโอกาสครับ คือถ้าเราสมมุติว่าเรามีวัตถุนิสกีเนี่ยครับ
ครับ
ทีนี้เราสละให้โยมไปแล้ว อย่างเช่นสละให้โยมแม่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้เราจะยืมยืมสิ่งนั้นที่เราสละไปมาใช้ได้ไหมครับ
ถ้าเป็นวัตถุนิสกีที่จะไม่ใช่เป็นอะมหากับ
เป็นอย่างเช่นสมุดหนังสืออะไรเงี้ย
มหา อ่าได้ครับเพราะในฎีกาจริงๆนี่ในอาจารย์ ทั้งหลายอรรถกถาจารย์ทั้งหลายท่านก็ไม่ได้วินิจฉัยในข้อนี้ไว้และพระฎีกาจารย์เองเนี่ย ท่านก็ไม่ได้วินิจฉัยในข้อนี้ไว้โดยตรงแต่ท่านยก คำของอาจารย์ทั้งหลายมาอาจารย์ท่านใช้ศัพท์ว่าเกจินะครับว่า เคยมีคนทำมาอย่างนั้นว่าถ้าเกิดวัตถุนิสกีของเราเนี่ยมีอยู่แล้วเราสละให้ไปคฤหัสถ์ไป แล้วคฤหัสถ์ถวายมาเนี่ย อาจารย์นั้นเขาก็ใช้กัน แต่ท่านก็ยกตัวปาฐานนี้มาแล้วก็เงียบหายไปเลยท่านก็ไม่อธิบายเพิ่มเติมก็แสดงว่า มีการประพฤติมาอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แสดงว่าใช้ได้นะครับถ้าท่านไม่คัดค้านนะครับเพราะท่านไม่คัดค้านท่านยกมาเสริมเฉยๆเช่นว่าอย่างนี้นะครับ
ครับแล้ว ครับ ครับขอบคุณครับแล้วปัญหาต่อไปครับคือสมมติว่าถ้าเราเดินทางเนี่ยครับเดินทางเหมาแท็กซี่มาแล้วก็พอมาลงวัดเราก็บอกว่าโยมไปดูปัจจัยกับโยมคนนั้นอย่างเงี้ยใช้ได้ไหมครับ
ครับ การ พูดในเรื่องของกัปปิยโวหารของความเป็นสมณะต้องต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองจะไปดูปัจจัยอย่างนี้ ไม่ไม่ได้สั่งนี้คำพูดไม่เหมาะนะครับ นะ แต่ก็ต้องเรียกโยมนั้นมา แล้วก็บอกว่าอาตมาต้องการค่ารถ นะครับเท่าไหร่ก็ก็ถามกับถามคนขับเองหรือบอกเข้าไปก็ไม่เห็นมีปัญหาไปอาตมาต้องการค่ารถ เนี่ยจำนวนเท่านี้ก็ก็พูดได้แต่จะบอกว่าโยมมาจ่ายค่ารถหน่อย อันนี้ไม่ได้นะครับเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะนะครับเพียงแต่เราใช้โวหารให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง แต่นั้นบอกว่าโยมไปดูไปดูปัจจัยมาอันนี้ก็ไม่เป็นคำพูดไม่ถูกเพราะเราไปสั่งเขา นะ
ไม่ไม่ได้สั่งให้ไปไปดูปัจจัยมาอย่างเช่นโยมไปดูปัจจัยกับโยมคนนั้นคนนี้ครับ
ไม่ไม่เหมาะนะครับ
อ๋อ
ไม่เหมาะก็ต้องเรียกไวยาวัจกรเข้ามานั่นแหละนะครับ นะเรียกไวยาวัจกรเข้ามาแล้วก็ให้เข้าจ่ายก็บอกเขาว่าอาตมาต้องการค่ารถนี้ค่ารถนี้ เพียงแต่พูดอย่างนี้แหละอาตมาต้องการค่ารถเท่านั้นเองแต่เวลาเราเรานั่งแท็กซี่ไปเนี่ยเราถามได้ค่ารถเท่าไหร่ เราก็บอกได้แต่เราจะไปต่อเขานะห้าสิบบาทได้ไหมเราถามบอกร้อยหนึ่งห้าสิบบาทได้ไหมนี่ต่อไม่ได้ต่อเป็น เป็นผิดอีกสิกขาบทในการซื้อขายทันทีนะครับ ท่านจะไปต่อเขาก็สามารถถามได้
อ๋อในในลักษณะที่มันมันดึกแล้วก็ไม่มีโทรศัพท์โทรไปอย่างเงี้ยครับ
นะ
แต่
แล้วทำไง
เราเราก็เลยบอกว่าโยมเอ่อ ดูปัจจัยกับโยมคนนั้นคนนี้ครับ
อ่าแล้วเราจะมันดึกแล้วมันจะไปให้ดูได้ไงเราก็เราไม่เราไม่ดึกเองได้แล้วก็ไปจอดหน้าบ้านเขาไม่เห็นเป็นไรไปแล้วก็ปลุกเรียกเขา
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เรียกโยมเขาตื่นขึ้นมางวงเงียขึ้นมาทำอะไรเขาไม่ด่าหัวเราก็คุยกับเขาต่อไปแต่เขาด่าเราก็ใจเย็นๆต่อไปเท่านั้นเอง
แต่แต่บอกที่เก็บได้ไหมครับโยมคนนั้นเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ
บอกโยมคนนั้นเก็บไว้
ครับเก็บมูลค่าไว้ หรือว่ามีโยมมีโยมไวยาวัจกรเก็บไว้อยู่บ้านหลังนั้นหลังนี้ครับ
ก็ไม่ต้องบอก นะไม่ต้องบอกก็บอกแต่เพียงแต่ว่าไวยาวัจกรของพระอยู่ที่นู่นก็เท่านั้นเอง
อ๋อครับ
นะไม่ต้องบอกเขาไปเอากับไวยาวัจกรบอกไวยาวัจกรของพระอยู่ที่นู่น
ครับ ครับ
นะครับ ก็พูดให้มันให้มันมีมีแบบแผนนะ ก็เรียกว่าจะไป นอกแบบนะไหม แต่นอกแบบเนี่ยนอกแบบมันมันก็ทำให้วินิจฉัยลำบากนะครับพูดให้มันมีแบบแผนแบบแผนนี่ก็บอก หมายก็คือบอกเพียงแต่แสดงความต้องการเท่านั้นเองนะครับเงินและทองเนี่ยที่เรารับเนี่ย เนี่ยมันมันสามารถรับได้โดยในในฐานะที่มีใบยวัจกรที่ทำเราถูกต้องใช่ไหมครับใช้บริหารตามตามสิกขาบทที่ท่านบัญญัติไว้แล้วก็สามารถใช้เงินได้ทองตามสิกขาบทนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ใช้โดยตรงใช่ไหมครับแต่มันใช้โดยผ่านไวยาวัจกร ทีนี้ถึงแม้ว่าเราได้รับมาถูกต้องแต่เวลาเราจะใช้เนี่ยเราใช้เขาไม่ถูก นะเราบอกโยมไปซื้อนู่นซื้อนี่มาให้หน่อย มันก็ผิดอีกใช่ไหมครับผิดอีก แล้วก็เพียงแต่บอกอาตมาต้องการสิ่งนี้เนี่ยสิ่งนี้เท่านั้นเองเป็นมูลค่าเท่านี้แล้วก็ชี้แล้วก็บอกเขาแค่นี้แล้วเขาก็รู้เรื่องเขาไปจัดหามาเอง ถ้าเกิดเราไปซื้อเองเราไปดูอะไรเองแล้วก็ไปดูดูดูถามราคาเขาได้ แต่หน้าที่เรื่องการต่อราคาของเขาเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ โยมเราก็จะไปต่อซ้ายต่อขวาเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องบริหารเอานะครับเรื่องเงินเรื่องทองก็ต้องบริหาร ให้เป็นถ้าบริหารก็ใช้ได้นะครับ